พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าว เลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง เผชิญหน้ากับความล้มเหลว สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับในพระธรรมสดุดีบทที่19ข้อ12นั้นผู้เขียนได้เขียนเอาไว้ว่า ขอทรงชำระข้าพระองค์ให้พ้นจากความผิดที่ซ่อนเร้นอยู่ ขอให้คุณผู้ฟังที่จะได้สำรวจดูตัวท่านเองนะครับว่าวันนี้มีสิ่งใดหรือไม่ที่เราได้ซ่อนเร้นเก็บเอาไว้ แต่สิ่งนั้นควรจะถูกนำมามอบถวายแด่พระเจ้าเรากลับไม่ถวายแด่พระองค์ หรือว่ายังมีสิ่งใดหรือไม่ที่เรายังไม่รู้แต่พระเจ้าต้องการจะเปิดเผยให้เรารู้ให้เราสำรวจดูจิตใจของตัวเราเองในวันนี้ขณะที่เราศึกษาพระธรรมของพระเจ้าในพระธรรมกันดารวิถีไปด้วยกันนะครับ ในพระธรรมกันดารวิถีบทที่21ข้อ9ได้กล่าวเอาไว้ว่า ดังนั้นโมเสสจึงทำงูทองสำริดตัวหนึ่ง และติดไว้บนเสา และเมื่องูกัดใคร ถ้าคนนั้นมองดูงูทองสำริดนั้น เขาก็จะมีชีวิตอยู่ได้ คุณผู้ฟังครับ สำหรับพระวจนธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับ อยู่ในพระธรรมกันดารวิถีบทที่21ข้อ1ถึงข้อ9ซึ่งผมจะขอนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันในตอนนี้เลยนะครับ พระธรรมกันดารวิถีบทที่21ข้อ1ถึงข้อ9มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ คนคานาอันต่อสู้อิสราเอล เมื่อกษัตริย์เมืองอาราดชาวคานาอันผู้อยู่ในเนเกบได้ยินว่า อิสราเอลกำลังยกมาตามทางอาทาริม ท่านต่อสู้กับคนอิสราเอลและจับไปเป็นเชลยได้บ้าง และคนอิสราเอล บนไว้กับพระเจ้าว่า ถ้าพระองค์จะทรงมอบชนชาตินี้ไว้ในมือข้าพระองค์แน่แล้ว ข้าพระองค์จะทำลายบ้านเมืองเขาเสียให้สิ้น และพระเจ้าทรงสดับเสียงของคนอิสราเอลและมอบชาวคานาอันไว้ เขาก็ทำลายชาวคานาอันและบ้านเมืองของเขาเสียสิ้น จึงได้เรียกชื่อตำบลนั้นว่าโฮมา งูพิษ เขาทั้งหลายออกเดินจากภูเขาโฮ ตามทางที่ไปทะเลแดงเพื่อจะอ้อมแผ่นดินเอโดม ประชาชนท้อถอยเพราะเหตุหนทาง และประชาชนก็บ่นว่าพระเจ้าและว่าโมเสสว่า ทำไม พาเราออกจากอียิปต์มาตายในถิ่นทุรกันดารเพราะไม่มีอาหารและไม่มีน้ำ เราเบื่ออาหารอันไร้ค่านี้ และพระเจ้าก็ส่งให้งูแมวเซามาในหมู่ประชาชน งูก็กัดประชาชนและคนอิสราเอลตายมาก และประชาชนมาหาโมเสสกล่าวว่า เราทั้งหลายได้กระทำบาปเพราะเราทั้งหลายได้บ่นว่าพระเจ้า และบ่นว่าท่าน ขอทูลแด่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงนำงูไปจากเราเสีย ดังนั้นโมเสสจึงอธิษฐานเพื่อประชาชน และพระเจ้าตรัสกับโมเสสว่า จงทำงูแมวเซาตัวหนึ่งติดไว้ที่เสา ทุกคนที่ถูกงูกัดเมื่อเขามองดูเขาจะยังมีชีวิตอยู่ได้ ดังนั้นโมเสสจึงทำงูทองสำริดตัวหนึ่งและติดไว้ที่เสา แล้วถ้างูกัดคนใด ถ้าเขามองดูงูสำริดนั้นเขาก็มีชีวิตอยู่ได้ จบพระธรรมกันดารวิถีบทที่ 20 ข้อ 1 ถึงข้อ 9 คุณผู้ฟังครับลักษณะของคนยิวนั้นเราจะเห็นในพระธรรมอิสยาห์ได้กล่าวเอาไว้ว่าชนชาตินี้เข้ามาใกล้ด้วยปากของเขาและให้เกียรติเราด้วยริมฝีปากของเขาแต่เขาให้ใจของเขาห่างไกลจากเรา เขายำเกรงเราเพียงแต่เหมือนบทบัญญัติของมนุษย์ที่ท่องกันมา และองค์พระเยซูคริสต์ก็ได้ตรัสถึงพวกยิวว่าเป็นคนหน้าซื่อใจคดนะครับ ประชาชนนี้ให้เกียรติเราแต่ปาก ใจของเขาห่างไกลจากเรา เขานมัสการเราโดยหาประโยชน์มิได้ ด้วยการเอาบทบัญญัติของมนุษย์มาตู่ว่าเป็นพระดำรัสของพระเจ้า ซึ่งในพระธรรมกันดารวิถีในตอนนี้นะครับเราก็ได้เห็นความจริงว่า แม้ชนชาติอิสราเอลได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้ามาครั้งแล้วครั้งเล่า และได้พบกับฤทธิเดชอันมหัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้า แต่พวกเขาก็ไม่วายที่จะบ่นต่อว่าและคิดกบฏกับพระเจ้าอยู่เสมอนะครับ เราเห็นว่าเมื่อกษัตริย์เมืองเอราช ชาวคานาอันซึ่งอยู่ในเนเกบได้ยินว่าคนอิสราเอลกำลังยกมาทางอาทาริม ท่านจึงต่อสู้กับคนอิสราเอลและจับไปเป็นเชลยได้บ้างนะครับ คุณผู้ฟังครับชีวิตของคนอิสราเอลเส้นทางของพวกเขานั้นอาจจะบอกว่าชีวิตเต็มไปด้วยการต่อสู้นะครับและเส้นทางแห่งการดำเนินชีวิตในการเดินทางในถิ่นทุรกันดารกว่าจะเข้าสู่แผ่นดินแห่งพันธสัญญานั้นอาจจะบอกว่าเส้นทางมีแต่หยดเลือดก็ว่าได้นะครับซึ่งชีวิตของเขาต้องต่อสู้ต้องดิ้นรนเพราะว่าพวกเขานั้นเป็นชนชาติที่มักกบฏและไม่ยอมเชื่อฟังพระเจ้าอย่างสุดจิตสุดใจนั่นเองนะครับจึงอยากจะหนุนใจเราทั้งหลายในฐานะที่เราเป็นเหมือนคนอิสราเอลฝ่ายวิญญาณนะครับเราก็มีเส้นทางในการดำเนินชีวิตที่จะต้องต่อสู้อยู่เสมอนะครับซึ่งในพระธรรมยากอบบทที่4ข้อ7ได้บอกเอาไว้ว่า จงน้อมใจลงยอมฟังพระเจ้า จงต่อสู้กับมารแล้วมันจะหนีไป อาจารย์เปโตรทราบความจริงข้อนี้เป็นอย่างดีนะครับเพราะท่านเคยถูกมารซาตานทดลองให้ปฏิเสธพระเยซูมาแล้ว ท่านจึงเตือนพวกเราว่า จงสงบใจ ระวังระไวให้ดีด้วยว่าศัตรูของท่านคือมารวนเวียนอยู่รอบๆดุจสิงห์คำรามเที่ยวไปเสาะหาคนที่มันจะกัดกินได้ จงต่อสู้กับศัตรูนั้นด้วยใจมั่นคงในความเชื่อ คุณผู้ฟังครับคนอิสราเอลหลังจากที่เขาได้รับการช่วยกู้จากพระเจ้าแล้วนะครับในตอนนี้ เขาถูกกษัตริย์เมืองเอราชชาวคานาอันยกทัพมาต่อสู้และจับเอาบางคนไปเป็นเฉลยนะครับ ในสงครามฝ่ายจิตวิญญาณก็เช่นเดียวกัน คนที่ไม่เข้มแข็งคนที่พลั้งเผลอคนที่ประมาทในการดำเนินชีวิตก็จะต้องตกเป็นทาสของมารซาตานนะครับ ในพระคัมภีร์ได้บอกว่าจิตสำนึกของเขาเสื่อมทรามไป จิตสำนึกตกเป็นทาสของมารหรือตกเป็นทาสของกิเลสตัณหา ในพระธรรมตอนนี้เมื่อคนอิสราเอลถูกจับไปเป็นเฉลยแล้วนะครับโมเสสและคนอิสราเอลได้ทูลต่อพระเจ้าว่า ถ้าพระองค์ทรงมอบชนชาตินี้ไว้ในมือของข้าพระองค์แน่แล้ว ข้าพระองค์จะทำลายบ้านเมืองของเขาเสีย ซึ่งในพระคัมภีร์ได้ยืนยันว่าพระเจ้าทรงสดับฟังเสียงของคนอิสราเอลแล้วคนอิสราเอลก็ทำลายชาวคานาอันและบ้านเมืองเสียสิ้นไปนะครับ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมได้อธิบายว่า คำว่าทำลายในที่นี้หมายถึงการมอบถวายแด่พระเจ้าคือให้พระเจ้าได้รับเกียรติจากสิ่งที่พวกเขาได้กระทำนะครับ พวกเราทั้งหลายที่เป็นผู้เชื่อในปัจจุบันนี้เช่นเดียวกันนะครับควรจะมีท่าทีที่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าเหมือนกับคนอิสราเอลในตอนนี้ อาจารย์เปาโลได้บอกแก่คริสเตียนชาวเมืองโคโลสีว่า เมื่อท่านจะกระทำสิ่งใดด้วยวาจาหรือด้วยกายก็ตาม จงกระทำทุกสิ่งในพระนามของพระเยซูเจ้าและขอบพระคุณพระบิดาเจ้าโดยพระองค์นั้น คุณผู้ฟังครับเมื่อพระเจ้าช่วยคนอิสราเอลให้มีชัยชนะเหนือกษัตริย์เมืองเอราชแล้วนะครับพวกเขาก็ต้องออกเดินทางต่อไปนะครับแต่การเดินทางของพวกเขารอบนี้จะต้องเดินทางอ้อมแผ่นดินเอโดมเพราะเจ้าของบ้านคือชาวเอโดมนั้นไม่อนุญาตให้พวกเขาเดินผ่านเมืองของพวกเขานะครับดังนั้นการเดินทางจึงต้องไกลออกไปนะครับพวกเขามุ่งหน้าไปที่ทะเลแดง เมื่อเจอหนทางกันดารและความทุกข์ยากลำบาก ก็แสดงนิสัยเดิมๆออกมาอีกนะครับนั่นก็คือการบ่นในเรื่องถนนหนทางเรื่องน้ำที่ไม่พอดื่มและอาหารก็จำเจซ้ำซากรู้สึกเบื่อหน่ายในชีวิตของพวกเขานะครับ ขอให้เราสังเกตดูนะครับว่า ก่อนหน้านี้คนอิสราเอลเพียงแค่บ่นต่อว่าโมเสสเท่านั้นนะครับแต่คราวนี้นะครับพวกเขาเหิมเกริมหนักถึงขนาดบ่นต่อว่าพระเจ้า คุณผู้ฟังครับบางทีพวกเราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนก็ไม่แตกต่างกันใช่ไหมครับเมื่อเราต้องเผชิญกับความทุกข์ยากลำบาก ในตอนแรกๆเราก็อาจจะเพียงแต่บ่นคนนั้นคนนี้บ่นว่าศิษยาภิบาลบ่นผู้นำคริสตจักรบ้างหรือบ่นต่อว่าพี่น้องคริสเตียนและสมาชิกคนอื่นๆแต่พอนานวันเข้าเราก็เลยเถิดไปบ่นว่าพระเจ้าเลยนะครับ ในที่นี้พระเจ้าได้ให้งูแมวเซามาในหมู่ประชาชน งูก็กัดประชาชนและคนอิสราเอลตายเป็นจำนวนมากนะครับ ถ้าเราย้อนกลับไปดูในพระธรรมปฐมกาล มารซาตานได้ใช้งูนำความบาปมาล่อลวงมนุษย์คู่แรกของโลกให้หลงไปจากพระเจ้า ดังนั้นเราอาจจะกล่าวได้ว่างูเปรียบถึงความผิดบาป และค่าจ้างของความผิดบาปนั้นก็คือความตายฝ่ายจิตวิญญาณ แต่ของประทานจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานะครับ ใครก็ตามที่ทำความบาปจะรู้สึกเหมือนถูกเผาไหม้ ปวดแสบปวดร้อนทุรนทุรายจิตวิญญาณก็จะเศร้าซึมต่อต้านพระเจ้าและไม่กระตือรือร้นที่จะทำความดีงามใดๆและหากไม่ได้รับการรักษาโดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เขาก็จะต้องถึงแก่ความตายฝ่ายจิตวิญญาณในเวลาไม่ช้าไม่นานนะครับ ในที่นี้นะครับประชาชนอิสราเอลเมื่อเขาถูกงูพิษกัดนะครับเขารู้สึกสำนึกในความผิดนั้นเขามาหาโมเสสกล่าวว่าเราทั้งหลายได้ทำบาปเพราะเราทั้งหลายได้บ่นว่าพระเจ้าและบ่นว่าท่าน ขอทูลแด่พระเจ้าและนำงูนี้ไปเสียจากเรา ขอบคุณพระเจ้านะครับเมื่อโมเสสได้ทูลพระเจ้าแล้วพระเจ้าตรัสแก่โมเสสว่า จงทำงูแมวเซาตัวหนึ่งติดไว้ที่เสา ทุกคนที่ถูกงูกัดเมื่อเขามองที่งูแล้วเขายังจะมีชีวิตอยู่ได้ ดังนั้นโมเสสจึงทำงูทองสำริดตัวหนึ่งติดไว้ที่เสา และถ้างูกัดคนใด เมื่อเขามองดูงูทองสำริดนั้นเขาก็จะมีชีวิตอยู่ได้คุณผู้ฟังครับในลักษณะเดียวกันนะครับเมื่อเราทั้งหลายตกอยู่ในความผิดความบาปล้มลงในความผิดความบาปเราจำเป็นที่จะต้องมาหาพระเยซู ผู้ซึ่งสิ้นพระชนที่บนไม้กางเขนนั้นเป็นสัญลักษณ์ของการที่พระองค์ได้ทรงเสียสละพระชนชีพของพระองค์เพื่อไถ่เราให้พ้นจากความตายเมื่อใดก็ตามที่เราเพ่งมองที่พระเยซูให้ชีวิตของเราจดจ่ออยู่ที่พระเยซูให้พระเยซูอภัยบาปให้กับเราแล้วเราก็จะรอดพ้นจากความตายจากความพินาศตลอดไปนะครับ คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้นะครับผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวัน ที่ได้อธิบายสรุปเพิ่มเติมในพระธรรมกันดารวิถีบทที่ 21 ข้อ 1 ถึงข้อ 9 เอาไว้มาอ่านแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันนะครับซึ่งมีใจความว่า เมื่อนึกถึงความล้มเหลวในอดีตขึ้นมาครั้งใด เราก็รู้สึกเจ็บปวดซ้ำแล้วซ้ำอีก เราจึงเลือกที่จะลืมและทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง แต่วิธีจัดการกับความล้มเหลวของพระเจ้านั้นละเอียดอ่อนกว่านั้น ภัยพิบัติจากงูพิษนี้ เป็นผลมาจากการไม่ไว้วางใจในพระเจ้าของคนอิสราเอล ซึ่งเขาแสดงออกมาเป็นการขาดความอดทนและบ่นต่อว่า เมื่อพวกเขาสำนึกถึงความผิดบาปของตนแล้วนะครับ พวกเขาก็อยากให้พระเจ้าทรงนำงูพิษออกไปโดยเร็ว แต่งูซึ่งเป็นสัญลักษณ์เล็งถึงความล้มเหลวของคนอิสราเอล ก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงใช้ในการเยียวยาและให้อภัยด้วยนะครับ ฟังดูแล้วอาจจะดูย้อนแย้งที่พวกเขาจะได้รับการเยียวยาจากการมองดูงูซึ่งเป็นสิ่งที่เตือนให้เขาตระหนักถึงความล้มเหลวของตนเอง พระเจ้าไม่ทรงปกปิดความผิดบาปไว้ด้วยใบบัว แต่ทรงจัดการกับความบาปอย่างซึ่งซึ่งหน้า คุณผู้ฟังครับสำหรับเรา ไม้กางเขนของพระเยซูนั้น เป็นสิ่งที่เล็งถึงความล้มเหลวอันน่าละอายของเรา และเป็นเครื่องมือที่ทรงใช้เยียวยาและให้อภัยเรา ดังที่พระเยซูตรัสกับนิโคเดมัสว่า โมเสสยกงูขึ้นในถิ่นทุรกันดารอย่างไร บุตรมนุษย์จะต้องถูกยกขึ้นอย่างนั้น เพื่อทุกคนที่วางใจพระองค์จะได้ชีวิตนิรันดร์ คุณผู้ฟังครับ อาจารย์เปาโลได้หนุนใจเราให้พิจารณาดูพระกรุณาและความเข้มงวดของพระเจ้า ใน พระธรรมโรมบทที่ 11 ข้อ 22 นะครับ ในขณะนี้ คุณผู้ฟังมีความล้มเหลวใดที่คุณจะต้องยอมรับ แม้การสารภาพความล้มเหลวต่อพระเจ้านั้นจะน่าละอาย แต่จะนำมาซึ่งการเยียวยาและการให้อภัย คุณจะได้พบทั้งความบริสุทธิ์และพระคุณของพระเจ้านะครับ ดังนั้นหากว่ามีความผิดพลาดมีความล้มเหลวใดในชีวิตของเราอย่าปิดซ่อนมันไว้เหมือนกับการที่จะเอาใบบัวไปปกปิดช้างที่ตายทั้งตัวนั้นทำอย่างไรก็ไม่สามารถที่จะปิดมันได้มิดนะครับสู้เรามาสารภาพความผิดบาปนั้นมาขอรับการอภัยจากพระเจ้า ยอมทิ้งความละอายของเราเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าถ่อมใจลงแล้วพระเจ้าจะทรงนำการเยียวยาการให้อภัยและจะนำพระคุณพระพรมาถึงเราตลอดไปนะครับ คุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
มีเพลงที่ข้าชอบร้องชื่นใจตั้งแต่ข้าถูกไถ่ไว้ เป็นเรื่องกษัตริย์องค์พระผู้ไทยตั้งแต่ข้าถูกไถ่ไว้ ตั้งแต่ ข้าถูกไถ่ไว้ ตั้งแต่ข้าถูกไถ่ไว้ข้าจะสรรเสริญพระนามตั้งแต่ ข้าถูกไถ่ไว้ ข้าจะสรรเสริญพระนามพระผู้ช่วยข้ามีพระคริสต์ผู้ให้ชื่นใจตั้งแต่ข้าถูกไถ่ไว้ ชอบทำแต่สิ่งตามน้ำพระทัยตั้งแต่ข้าถูกไถ่ไว้ ตั้งแต่ ข้าถูกไถ่ไว้ ตั้งแต่ข้าถูกไถ่ไว้ข้าจะสรรเสริญพระนามตั้งแต่ ข้าถูกไถ่ไว้ ข้าจะสรรเสริญพระนามพระผู้ช่วย ข้ามีพยานแจ้งในจิตใจตั้งแต่ข้าถูกไถ่ไว้ ความกลัวและความสงสัยหายไปตั้งแต่ข้าถูกไถ่ไว้ ตั้งแต่ ข้าถูกไถ่ไว้ ตั้งแต่ข้าถูกไถ่ไว้ข้าจะสรรเสริญพระนามตั้งแต่ ข้าถูกไถ่ไว้ ข้าจะสรรเสริญพระนามพระผู้ช่วย